อ๋อ อ๋อ ผมจะไปเที่ยวเมืองจีนสุสานที่อากงอยู่ที่ เมืองเมืองจีนเปิดให้อากงดูหน่อย
ไอ้ เสียหงจู เขาอย่าคงเจโจ้ ไป ไหนบ้าง
อยากใส่ไป
อะไรเอ่ยโอ้
ห่วย ห่วยซัว หรือ
ภาษาดู
ตัวเขา เดี๋ยวอากง
เพราะว่า มันไม่ใช่โทรศัพท์เลย ไปไปซัวเถาค่ะ ไป
อ่า
หาหลวงปู่ไก่ฮ่องกงไปวัดดอกไม้ขาว
อากงครับไปซัวเถานะครับอากงเอ่อไป ไทยตังมา เยียงบูซัว ไต่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็คือวัดไผ่หยวน สะพาน กวนกวนจี้ ศาลเจ้าพ่อมังกรเขียว สุสาน พระเจ้าตากสินมหาราช วัดดอกไม้ขาว ไปเอ่อเชียงใหญ่ไทย ไปสุสานอากงหอเล้งเซียเจ้า สุสานโจซือกง ผมก็แค่นี้ครับอากง ก็คือคือคราวนี้จะพาไปดูที่สุสานอากงได้ยินว่าหลังจากนี้ของเขาจะทำบูรณะใหม่ทำใหม่ของเขาจะปิดปิดแล้วครับผม
ก็
ความอยู่แค่นี้ก็พอ
ทำอยู่นะครับอากงก็ก็เลยบอกว่าครั้งนี้จะไปเนี่ยก็จะไป
ไม่ฟัง
ให้ตัง
มาก
ไทยตังมาก
คิวคิวคิว
คิ้วอ๋อคิ้วไปคิ้วไฮตังมาครับผมคิ้วไฮตังมาแล้วก็เยียงบูซัวเจ้าพ่อเสือ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ไต่ฮ่องกงก็บอกว่าให้เอาเหรียญอากงไต่ฮ่องกงไปด้วย
แชร์เด็ก
แชร์
เอีย
แชร์อย่างเงี้ย
ขอ เงิน ขอ สวยนะรวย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 
อ๋อขอเงินรวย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 ครับผม
จะได้เอาเงินมาสร้างศาล
เอาได้เงินมาสร้างสร้างสร้างศาล
ไป แล้วจะ ได้ ไป หาอีทุกปี
สาธ
ถ้าไปก็จะไปหา
ุ
คน ไหว้ อี ไม่มี ยากจนไม่มียาจก
ไม่มียาจกครับผมมีแต่ร่ำร่ำรวยรวย
มีแต่เศรษฐี
แล้วก็บอกไปเกาะอะไรนะ
เขา จะ
ไม่รู้
สร้าง ใหม่เขาจะสร้างใหม่ แต่ มัน สร้าง ไม่ ได้ จำ
จำกัด
จำกัดพื้นที่
ก็จะย้ายเข้าเมือง
ครับ แชร์
ของเอียะ
เล็ง เยะ
เดียว
เกาะทูนะ
อี คิว นะ
บอกไม่ใช่ไม่ใช่อยู่สอง
ห้า อี ดี อีเก่ง เอา ผงตู้ อี มา
เอามาจะเอาเอาทุกองค์ทุกทุกองค์แล้วก็
มาทุกองค์เลยค่ะ
เจียวเหยียนท้ายก็จะเอาแบบ ผมโอนเจียไปด้วยด้วย ทุกสารที่ไปจะเอามาหมดเลยครับ
เก่งช่วย ก็ดี มาก
เชงที่อยู่วัดไหนเนี่ย
โจซือคงไง
อ๋อตรงคือคนเชงที่
โอ้ยเทียน ที่นั่น จิต ดี คือ หรือ สุงเอียง ให้คนไป ตั้งใจ นะ ไป แต่ ที่ เข่ง
ส่ง
พลัง ดี พลัง ดี แต่ เราไป ต้อง ตั้งใจ รับ ดี มา แล้วจะ เฮง
คนไปจะเฮง
ตั้งใจไปแล้วก็ตั้งใจแล้วก็กลับมาก็
ที่ที่ไหว้เจ้าที่
ก็ทริปนี้ทริปไหว้เจ้าทริปไหว้เทวอาจารย์
ไป
สุสาน
สุสาน ถ้า วันไหนนะ
ไปสุสานของอากงน่าจะเป็นวันที่ วันที่
เขา ที่แผนที่แผนที่
แผนที่ ที่การอยู่ตรงข้างอ่างหวยเนี่ยพี่ ข้างอ่างหวยหนังสือพี่มนต์ทับอยู่ ปฏิทิน
อ๋อ
วันที่เท่าไหร่คะ
เขาเขามีมีวันวันที่สี่ในการไป
ใช้วันที่ วันที่เจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดวันแรกวันที่
เจ็ด วันที่สี่
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบน่าจะวันที่สิบ
ที่สิบที่สิบ ที่สิบ วันที่สิบมั้ง น่าจะวันที่สิบ
นั่นไงเขาว่าเจ็ดรถไฟที่
จะ รอ เจ้าจะรอนะ จะ ไม่ไป ไหน
อ๋อจะรออยู่ที่นั่นใช่ไหม น่าจะเขาน่าจะไปศาลอากงโป๊ยเซียนก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ไปศาลไปสุสานของอากงเซียโจ้
ช่วงบ่าย
ช่วงน่าจะช่วงช่วงเช้าช่วงบ่ายมั้ง
ถ้า ไป
ตก ดวงดวงตก
ไปดวงโต ดวง ชง ดวงไม่ดี ไม่ ฝืน
ไม่
นะ
ไม่ฝืนนะ
ไม่ฝืน ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นดวงตกดวงไม่ไม่ฟื้น
ให้
ใช่
เอา
อ๋อ
หัว ไปแตะ
อ๋อให้
ตรง หน้าสุสาน
โอ้
ถ้า นะ
เอาเอา ไป
ตรง นั้น ลง ของ ไว้
อ๋อไปตรงตรงตรงเกียบตีนไปเอาหัวไปแตะที่เกียบ
ตรงเจียปีอ่ะ ไม่ใช่ตรงแผ่นป้าย
ตรงพื้น
ไม่ใช่
พื้นหน้าสุสาน
ตั้งไหว้
อ๋อคือ
ตรงที่ตั้งไหว้ของนะครับ
อ๋อตรงอ๋อ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ที่คุกเข่า
คุกเข่าเอาหัวไปแตะพื้น
เอาหัวแตะพื้น
อ๋อ คือเคล็ดลับ
ใครดวงตกดวงไม่ดีใครทำอะไรไม่ฟื้นให้ไปทำ
ไป ดวงตกดวงไม่ดีคนที่มีปัญหาทั้งหมด ให้ไป
ก่อน
ก่อน
จะ หรือ
โอ
ทำไม้งั้นไม่ทันแล้วครับถ้าไม่ไปรอบนี้คงไม่ทันแล้ว
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะพระอาจารย์
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ท่านบอกว่า ประมาณกลางปีนี้จะรื้อแล้ว
โอ้
ว่า
ตรงตรง
มังกร วัด ไทยวัดไทยหยวน
ไทยหยวนอ๋อ
ไปขอ บารมีนะ กลับ ไปขอ กวนอิม ปาง เยี่ย สมุทร คณะ ทุก ทุก หน้า น้ำ
คือหน้าน้ำ
คนที่ทำงานเกี่ยวกับทางเรือนี่สำคัญมาก
ตรวจเป้า เป็น เป็นเหมือง เป็นเมืองเป็นเมือง ไสยะ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
เกาะหนานหนาน
ไปเที่ยวทะเลค่ะ
เศรษฐี
อ๋อจะเป็น ไอ้ที่ไปที่เกาะเล
เดิน เศรษฐีถึง ไปกัน
มันจะไม่ใช่เกาะเลยในเกาะอะไรหนานหนานอะไรอากงผมอ่าน
ใช่
ไห่หนาน
เอ๊ะมีเกาะไหหนานมี
ไหหนาน ใช่ค่ะเกาะไหหนาน
เกาะไหหนานแล้วก็มีสวน ไอ้บัวบัว บัวบัวบัวหัวเหลียงอะไรสวนอะไรสักอย่างนะตรง
บัว
หัว
บัว
บัวกล้วย
บัวกล้วยเออบัวบัวบัวหลงจะไปที่สวนสาธารณะนี้ด้วย ก็ ทางนี้ก็คือเป็นครั้งแรกในการที่จะออกไปเดินทาง
ครั้งแรก แต่
แต่ไม่
ไม่
สุดท้าย
ขายค่ะ
ก็มี
กูมีเยอะนะ
<coughs> ก็ ก็เดี๋ยวต่อไปกลางเลยเลยก็จะมีไปที่อื่นอยู่นะครับ
ตัวเท้า เดิน เดียว ไป ทุกปี ไป แล้วเฮง
เฮงอ๋อแสดงว่าซัวเถานี่ต้องไปทุกปี ไปแล้วเฮงเพิ่มพลังเฮง
คอยดู
ครับผม
ค่ะ
ก็ขอให้
อยากไปทุกปีค่ะ
ว้า
ก็ก็เอาตรงครับถ้าไปเนี่ยก็อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนไปเนี่ยแล้วกลับมามั่งคั่งมั่งมีสีสุขภาพแข็งแรง
แน่นอน
แน่นอน
แต่ ต้อง ตั้งใจ
ครับต้องตั้งตั้งจิตตั้งตั้งใจไปตั้งจิตตั้งใจไป
เทพ นะ อย่า อย่าใจร้อน
ครับ
ถ้า ขอ ช้าช้า ใจเย็นๆขอช้าๆแต่ตั้งใจ
ตั้งใจ
นะหาเงินอยู่ตอนนี้โอ้อยากไปมากเลย
ก็ ก็ก็จะได้ทุกคนเนี่ยก็หาเงินแล้วก็ก่อนที่อากงไปก็หาขอให้ลูกศิษย์ทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินเพื่อไปซื้อตั๋วไปเดินทางไปกลับมาก็ได้เงินก้อนใหญ่แล้วเงินมาเพื่อสร้างศาลนี้ให้เสร็จ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปสร้างที่ กิ่งตั้งฉีตื้อต่อศาลนี้ต้องเสร็จก่อน คือ นี้ก็น่าประมาณเดือนสี่ปีหยวนน่ะ ตัวอาคารก็น่าจะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ต้องใช้เวลาตกแต่งอีกประมาณเป็นปีนะครับตกแต่ง
สี
แล้วก็เงินของสาธุชนทุกคนที่ทำบุญเนี่ยเราก็จะมาสร้างให้เขาได้มาเห็นแล้วอากงนี้อากงอากงไป่เสียบอกว่าถ้าใครมาทำบุญเนี่ยให้ตั้งจิตให้มองตัวอาคารและอธิษฐานจิตขอใน
สี
ออกเพจได้ไหม
สิ่งที่เป็นไปได้แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
ที่
ออกเพจ
จะ ใส่
ครับผม
ได้เพจ
อืม ก็เลย ทุกทุกท่านทุกอย่างในตอนนี้ มันต้องใช้เม็ดเงินในการมาสร้างศาลเจ้าหลังจากสร้างตรงนี้เสร็จก็จะไปสร้าง
เรียกว่า
ตึกตั้งสีตึงต่อโรงพยาบาลก็อีก
พี่โทรหนึ่งหกเก้า
อีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งโครงการที่เราจะต้องสร้างมันทุกอย่างมันใช้เงินเยอะ อย่างแรกคือตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ตรงนี้ต่อ
ดึง
จึง ดึง
เทพ สัวเทา
ตัวเขามา
มา ช่วย
ช่วยไง
ไง
อย่างนี้ก็ต้องขอให้เสร็จ
ไปตามเสียก่อนมาครับ
อย่างนี้ผมอยากให้ผมขอเศรษฐี ที่เป็นคนซัวเท้ามาช่วยมาสร้างศาลเจ้านี้ด้วย
ไม่ได้เอาคนในนี้แหละ
เอาคนเราเนี่ยเฮียไปเอามา
คนในนี้แหละ
นี่แหละชัวร์สุดเฮีย
อ๋อ
ไปเอามาค่ะ
เอาลูกหม้อเรานี่แหละ
คนไม่ อากง ซัวเท้าคือหัวเกี่ยวนางที่ต่อ ซัวเท้าเนี่ยไล่เนี่ยมาอยู่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็มาช่วยกันสร้าง
สี
คนที่อยู่ซัวเถาที่มาเนี่ยพวกมหาเศรษฐีต่างๆให้เขาได้รับรู้แล้วให้เขาช่วยกันมาสร้าง
พวกเอง
ครับผมเนี่ยผู้แต่ละคนที่เป็นลูกลูก
จริงๆอยากไปนะเพราะว่าอยากไปดู
อ้าวพี่
ไอ้นั่นน่ะ
ไปเคลียร์
เขาเรียกอะไรนะ
ขายดีๆจะได้หาเงินเยอะ
เต้าเต้าคึงอ่ะเต้าคึงแท้ๆมันเป็นยังไงอยากเห็น
อ๋อ
หอบ
เออเขาอยากได้เห็นเลย
ไป
โอเค
หาเงินยากเลยครับช่วงนี้แล้วมันช่วงปีชงแล้วมันหากัน
ที่พวก
พวกเอง
เอง
ขาย พวกเอง กิน ของ เดิม อยู่ ที่นั่นใช่ครับนั่นแหละครับแหล่งรวมนะครับทุกอย่างเลยครับอยากไปดูว่าเขาทำยังไงต้นตำรับของแท้จริงๆครับ
ของเนี้ยของเนี้ย
อันนั้นนะไม่ยากหรอกแต่ว่ามันหาตังค์ยาก
มัน มัน ปีชงอ่ะโอ้ยนั่นก็หนึ่งก็คือช่วยจี้ไง มันต้องหาเงินนะกงหาเงิน ต่อปุยจีคือเสียชง
หยุดหยุดนานก็ไม่ได้นะมีลูกน้อง
มันมันเสียเอ็นที่ทำต่อซี่บวงอ่ะอากงก็เลยมันต้องทุกคนในการหาเงิน
คงไปแลกกับความมั่งคั่งค่ะ
อยากไป
คน
ไป ตั้งใจนะ
ครับ อากงครับเราไปเนี่ยหลายวันเนี่ยเราจะใส่เสื้อสีขาวไป
เสื้อเป็นทีม
เสื้อทีม
แล้วแต่เลยนะ
ทีมไหนอ่ะ
ก็แล้วแต่ชอบ
สี
แล้วแต่ว่าเลยครับ
เลยค่ะไปค่ะ
สีสีขาวไงสีสีแบบสีแบบ
สดสีสดใสค่ะเฮีย
เอ้าใส่สี
จริงๆนะ
จริงๆนะ
สีสดใส
ขาวนะ เหมือน จีน เมืองจีน ไม่ดี นะ
อ๋อจะไม่ดีเอาอย่างนี้ใส่เสื้ออย่างนี้
คนงานส่งนะครับเฮีย
แล้วแต่คนชอบไปค่ะเฮียอยู่แล้วแต่
แล้วก็เป็นไงสวยไหม
ได้เลยครับแล้วแต่ครับ
แล้วแต่ค่ะ สดใส
โอ้อันเนี้ย
เสื้อไต่ฮงกงเสื้อ
โอ้นี่นี่
เสื้อใส่เสียเสื้อทุก
นี่เสื้อตัวเราเยอะไปปั๊บนะมีคนอยากได้เลยอ่ะอ่า
อ่า
แล้วก็ใส่ฮ่องกงไปโอ้ใครอยากได้เลยนะเนี่ย
เมือง
เมืองไทย สี
ขาว
สีขาวดี แต่ เมืองจีน จะ แปลก
แปลกๆอ๋อโอเค
เป็นสีที่เขาว่าลึกลับและเจ๋งแรงก็สีดำ
ไม่
ดำเหนือไงเฮีย
อย่าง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 นี้ต้องต้องใส่เสื้อเนี่ยไม่ใส่นี่ไง
สีแดงค่ะเฮีย
ได้ได้ได้
ดีโอ้สวยสวย
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สดใสได้หมด ไป นะ บอก ที่
สำคัญ
แล้ว
อากงครับครอบครัวผมอ่ะผมคงจะเป็นคนเที่ยวหนึ่งคนไปเพราะแฟนจะต้องติดหนึ่งล้านหนึ่งล้านด้วยเดี๋ยวผมจะเป็น ตัวแทน
ครั้งหน้า
ครั้งหน้าอ๋อครั้งครั้งครั้งหน้าแล้วค่อยให้เขาไปต่อ
เสียดายตรงฮวงซุยคอยอย่าคุ้งเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรผมไปคนหนึ่งเป็นตัวตัวแทนกลุ่ม แฟนเป็นเอกแล้วก็อากงครับเดือนนี้เนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยเขาน่า